อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่โดยเฉพาะหน้าฝน อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะหน้าฝนนะครับถนนลื่นน้ำขังรถเหินน้ำยางรถยนต์ไม่ดีเสื่อมสภาพทำให้เกิดการสไลด์ในการขับรวมถึงทัศนวิสัยในการมองแน่นอนครับฝนตกเนี่ยทำให้มองยากขับขี่ยากใช้ความระมัดระวังอย่างสูงนะครับในการขับในช่วงฤดูฝนหรือหน้าฝนนี้นะครับยางรถยนต์เป็นสิ่งที่สำคัญระบบเบรกไฟส่องสว่างสำคัญอย่างยิ่งแม้กระทั่งใบปัดน้ำฝนนอกเหนือจากการดูแลรถอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอแล้วยังมีแบตเตอรี่หมดแบตเตอรี่เสื่อมไฟแบตเตอรี่โชว์หรือมีอาการสตาร์ทยากนะครับแบตเตอรี่ควรตรวจเช็คด้วยสำคัญมากๆถ้าไฟรูปแบตเตอรี่โชว์ไดชาร์จอาจจะไม่ชาร์จหรือแบตเตอรี่กำลังไฟตกรถของท่านอาจจะไปดับกลางทาง FB Battery พร้อมพาคุณไปทุกจุดหมาย FB Battery รุ่นไหนๆก็ทนดีมีคุณภาพครับ